อ่ะก้านตองโสดก่อนเราแนะนำตัวเราร้องเพลงก่อนคนจะรู้สึกเราเป็นใคร
<laughs>
ยืนยันว่าเราตัวจริงไม่ได้โคบมา
แต่จริง กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจ
แต่ก้านตอง
คือตัวจริงเสียงจริง
อ่ะยืนยันว่าเราคือแนะนำตัวอย่างเป็นทางการว่าเราคือใคร
สวัสดีค่ะก้านตองทุ่งเงินค่ะ
คือเพลงแบบดังมาก
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากแต่ว่าเขาจำหนูไม่ได้
อ่ะเป็นไงเรารู้
อ้าว
เดินไปไหนใครอ่ะใครอ่ะ
เออจริงๆวันไหนตอนไหนที่เรารู้ว่าเราดังมากหมายเพลงเราดังมากอ่ะ
ใช่ ตอนนี้เลยค่ะ จริงๆค่ะเพราะว่าแบบว่าไม่ไม่เคยแบบว่าอยู่ท่ามกลางเก้าอี้สูงขนาดนี้
จริงๆเราก็ไม่ต้องเล่าทุกเรื่อง
<laughs>
ตอนนี้เพลงไปกี่วิวแล้วคะ
เอ่อตอนนี้ถ้าจือบอกน่าจะมีร้อยแปดสิบล้านค่ะแล้วก็แล้วก็เป็นกุหลาบน่าจะมีเกือบใกล้ๆกันแล้วก็น่าจะเกือบร้อยแปดสิบแล้วใช่ค่ะ
เออพอมันดังมาแล้วทำตัวถูกไหมครับหรือว่ายังไง
เหมือนเดิมเลยค่ะดูดฝุ่นบ้านทุกวันเลย <laughs>
เออ
อย่างเวลาออกอย่างเวลาออกไปไหนมาไหนก็คือคนแต่คนยังยังจำไม่ได้อย่างเงี้ยหรอ
เหมือนเดิมเลย จำได้ค่ะหนูหนูคือแต่ก่อนหนูไปใส่มาใส่เนาะคนสิแบบว่าจำเฮาบ่ได้แต่ตอนนี้ไปแม้กระทั่งลงไปเข้าห้องน้ำปั๊มน้ำมันกันตองอย่างเงี้ย ใช่ทั้งที่ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะ
เออ อ๋อ แสดงว่าวันนี้แต่งหน้ามาเลยคนจำไม่ได้
ไม่ได้
พี่ก็ต้องรู้สึกไงเราอยู่วงการมาสิบกว่าปีแต่แต่ปีนี้มัน
ค่ะ ใช่ จริงๆอยู่อุ๊ย จริงๆอยู่วงการมาจะสิบแปดปีแล้วค่ะใช่ กว่าเพลงจะดังก็ดังตอนแก่แล้ว
แล้วเราหายไปไหนมาสิบเจ็ดปีอะลูก
ก็อยู่ในแกรมมี่แต่ว่าเพลงอาจจะแบบไม่ไม่โดนใจแบบว่าแบบเอ่อทั่วประเทศเลยเพราะว่ามันเป็นภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามาแบบกุหลาบจือบอกอาจจะโดนใจวัยรุ่นแล้วก็เด็กรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า อ่าแต่คิดว่าเพลงมันดังเพราะอะไรวิเคราะห์
จริงๆดังเพราะโอกาสแล้วก็ดังเพราะว่าแบบคือเป็นช่วงจังหวะค่ะหนูว่าจังหวะนะบางทีคนเรารอมานานแล้วก็แบบว่าพอมาถึงจังหวะอุ้ยแบบมันใช่อะไรอย่างเงี้ยแบบอาจจะโดนใจแบบหลายๆคนใช่
อืม
ตอน
ไหม
ตอนนั้นคิดไหมว่าตอนที่เพลงออกมาแรกๆคิดไหมว่าเอ้ยเพลงเนี้ยมันจะดังหรือมันมีลางอะไรบอกเราไหม
มันมาแน่
ไม่มีค่ะ คือตอนแรกร้องอะคือหนูเข้าห้องอัดอะหนูก็แบบเป็นคนแบบว่าทำงานซีเรียสแบบว่าเฮ็ดเฮ็ดงานให้มันดีที่สุด
จริงจัง
วันละสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะแต่พอแบบว่ากุหลาบนี่ร้องยากมาก
อืม อ่า
เพราะว่ายิ่งยิ่งทำงานกับพี่ก๊อฟด้วยเนาะพี่ก๊อฟเขาก็ดังมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องสลันอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จือบ่อนี่ก็คือแบบเปลี่ยนแนวนิดนึงแต่ก่อนร้องลูกทุ่งหมอลำแต่พอมาร้องจือบ่อเป็นลูกทุ่งอินดี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยปรับเปลี่ยนนิดนึงใช่
ที่จริงแล้วแหละระยะเวลาสิบเจ็ดปีที่ผ่านมามันมีท้อมาที่แบบว่าเออเรายังไม่ทั่วประเทศสักที
โอ้จะว่าจะเลิกแล้วค่ะตอนแรกใช่ว่าจะเลิกเพราะว่ามันงานมันน้อยแล้วแบบเราทำอาชีพคนอื่นเขาทำอาชีพอื่นเขาได้ตังค์เยอะไงแต่ทีเนี้ยเราก็แบบงานแบบเดือนหนึ่งสี่ห้างานแต่ว่า
อ่า อ่าอ่า
แบบพอเฮามาเป็นเฮาสิแบบโอ้โหงานน้อยแล้วเราจะอยู่ยังไง
อ่าอ่า
ทีเนี้ยก็เลยแบบเอ้าลองสักตั้งหนึ่งลองอีกสักตั้งหนึ่งถ้าเกิดเผื่อมันมันดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบว่าไปทำไปเจอเพลงจือบ่อกับอาจารย์น้องลูกโด่งห้าร้อยตันก็เลยได้เอามาทำเอง produce กับน้องจินนี่ภูไทย
อืมตอนตอนนั้นมันปีไหนครับที่รู้สึกว่าเราไปทำอย่างอื่นดีกว่าไม่เป็นแล้วนักร้อง
ใช่ค่ะ โอ้ล่าสุดเลยเมื่อเมื่อเมื่อสองปีที่แล้วก็ยังก็ยังแบบ
อ๋อหลังโควิดพอดี
ใช่ค่ะ
อืม
จริงๆอ่ะหนูยอมรับเลยว่าตอนตอนที่หนูยังยังเพลงไม่ดังอะนะคะตอนที่ออกจือบ่อเอ่อปีปีแรกเลยคือหนูทำผ้าป่ากลับบ้านเกิดปีที่สองแล้วพอดีมีพระมาทักหนูว่าให้ทำผ้าป่าครบสามปีแล้วจะดังหนูไม่เชื่อหนูไม่เชื่อแล้วหนูเป็นคนที่ไม่เชื่อใช่แต่ทำ
อืม แต่ทำครบ
ไม่เชื่อแต่ทำไหมครบไหม
ทำครบ
ทำครบ
ไม่คือเราเราอยากทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะปกติเราไปทำเอ่อที่อื่นแต่ว่าบ้านเกิดเรายังไม่เคยไปเลยค่ะแต่พอเราไปทำครบตอนแรกสองปีนะคะจือบ่อดังเลยตอนแรกคิดว่าจะมีแค่ห้าล้านหกล้านโหตอนนี้แบบร้อยล้านเลยตกใจนิดนึงเลยค่ะแต่พอแบบปีที่สาม
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า ครับ
กุหลาบมาเองเลยไม่ไม่รู้ว่ามาได้ยังไงงง
อืม พระองค์นั้นวัดไหนครับ
เออ
เออหนูหนูจำได้ว่าหนูไปทำบุญที่วัดไหนเออแถวนครพนมอะค่ะแล้วท่านก็ทักหนูใช่
จะได้ไป
จะได้ใกล้เหรอ
ไปไหมคะ
แล้วแล้วแล้วพอมันสามปีมันดังแล้วมันยังไงต่อชีวิต
ก็ตอนนี้ก็ทัวร์งานเก็บตังค์ไว้เลี้ยงตัวเองตอนแก่เลยค่ะ <laughs> ใช่
เออ วันหนึ่งกี่งานอ่ะเมื่อกี้บอกสามสองสองสามงาน
สามงานได้ค่ะใช่
ก็คือมีทุกวันเลย
มีทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดเลย
อืมเหนื่อยแย่
จากจากตอนนั้นจากตอนนั้นคือ
แบ่ง
เดือนละสามงานหรือว่าเป็นแบบ
ตอนนั้นเดือนละแค่ห้างานแต่ว่าตอนนี้คือทุกวันบางทีก็สองงานสามงานต่อวันใช่ค่ะ
อืมเหนื่อยอยากนอนอยู่บ้าน
ไม่เอา
ไม่นอนแล้ว
แล้วตอนนั้นเรา
<laughs> นอนเยอะแล้ว
เหนื่อยไหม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 
เอ่อเหนื่อยแต่ว่าเราต้องแบบมันเป็นช่วงเวลาที่เรามีโอกาสอะแล้วก็เราก็แบบอายุมากขึ้นแล้วใครจะจ้างเราอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมจริงๆคุ้มค่ากับสิบเจ็ดปีที่รอคอยไหมอะ
คุ้มค่าค่ะคุ้มค่าที่แบบว่าหนูได้มายืนเก้าอี้สัมภาษณ์วันนี้
มันมีภาพในหัวไหมาว่าเราจะได้อะไรในไงในฐานะที่เป็นนักร้องคนหนึ่ง
ไม่เลยค่ะหนูเป็นคนที่ไม่ไม่โลภเลยคือเขาให้ยังไงมาก็ได้อย่างนั้นคือไม่ได้แบบว่าคือมันมันเป็นโอกาสจริงๆหนูรู้สึกว่ามันเป็นความฝันที่หนูอยากจะแบบมามาแบบคืออยากมาโชว์จังสิแต่ว่าอย่าลืมเหนื่อยสินะคะแบบว่า
ลืมเนื้อ
กลัวพะวงตื่นเต้นใช่ค่ะใช่
อ๋อตื่นเต้น อ๋อแต่เพลงเราใช่ไหม
เพลงเรา
แต่ลืมเนื้อโอเคอย่างพี่ย้อนกลับไปตอนที่บอกว่า เดือนหนึ่งสามสี่งานอ่ะด้วยความเป็นนักร้องอย่างเดียวไม่มีอาชีพอื่นใช่ไหม
ค่ะ ไม่มีค่ะไม่มี
แล้วเรากินอะไรลูก
เราผ่านตรงนั้นมาได้ยังไงอะ
ก็มีน้อยก็กินน้อยค่ะจริงๆทุกวันนี้เราก็กินน้อยนะ
อ่า
แต่ว่าเราเราเราเหมือนกับว่าเขามีเท่าไหร่เราก็กินเท่านั้น
อ่า
ค่ะเราก็อยู่แบบประหยัดอะไรอย่างเงี้ย
อย่างตอนนั้นสามสี่งานต่อเดือนเราหมายถึงเงินมันจะมันก็ได้แค่นั้นมันจะกินอะไรหมายถึง
ใช่
ค่าใช้จ่ายมัน cover กับค่าใช้จ่ายเราไหม
เอ่อมันกับพ่อได้จ่ายแต่ว่าเราไม่มีเก็บเยอะสมมุติว่าแต่ว่าหนูเป็นคนที่แบบว่าชอบเก็บตังค์น้อยๆแต่เก็บได้นานๆคือตอนแรกอะคือหนูเพราะหนูส่งตัวเองเรียนตั้งแต่ตอนอายุสิบสี่ก็ส่งจบปริญญาตรีทีเนี้ยเสร็จปุ๊บแล้วเอ่อ
อ่า
หนูก็เก็บเงินน้อยๆดาวน์บ้านค่ะแม่นดาวน์บ้านหลังน้อยๆแล้วก็เก็บอีกเก็บเงินอีกก้อนหนึ่งจั่งซื้อบ้านให้แม่จั่งซี้นะคะใช่
อืม อืมอืมแต่ว่าก็คือสามสี่งานแต่ก็มีเงินดาวน์บ้านแล้ว
ใช่
อย่างวันเนี้ยวันละสองสามงาน
ค่ะ
เดือนหนึ่งมีทุกวันอันนี้ดาวอะไรหรือเปล่าลูก
ซื้อสดได้เลยไหมคะ
ตอนนี้ก็ยังผ่อนอยู่ค่ะ <laughs> แต่ว่ากำลังเก็บเรื่อยๆค่ะใช่เพราะว่าเราก็ต้องดูแลแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องต้องแบบว่าขยันนิดหนึ่งใช่
เออ อืมอย่างพอเนี้ยชีวิตมันเปลี่ยนไปมันอยากทำอะไรมากขึ้นมา
ตอนนี้เหรอคะหนูหนูแค่ทำงานทำร้องเพลงให้มีความสุขแล้วก็อยากจะทำผลงานตัวเองให้ดีๆแล้วก็ถ้าเกิดแบบคนฟังเขา happy เราก็มีความสุขหน้าที่ที่ที่ดีที่สุดของนักร้องก็คือร้องเพลงให้คนฟังมีความสุขใช่ค่ะ
อืม
อ่ะแล้วอย่างนี้คาดหวังกับเพลงต่อไปไหมคะว่าแบบเออแบบโหเพลงนี้มันไปแบบไกลมากแล้ว
เพลงนี้กุหลาบแล้วเพลงหน้าอะไรโอ้ยเซียน
คิดหนักคิดหนักเนาะหนูว่าแบบกุหลาบมามาแรงจริงๆแล้วก็แบบว่าต้องขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยพี่ก๊อฟด้วยนะคะที่ให้เอาเพลงนี้มาให้เราพี่แบงค์แต่งเพลงท่อนนี้ให้แต่ว่าเพลงต่อไปเมื่อวานเพิ่งคุยกับพี่แบงค์ไป
เออ
มาละ
มีมีแน่นอนค่ะแล้วก็แบบว่าตอนนี้กำลังแบบว่ากำลังทำน่าจะสิงหา
เออ อ่าถามตรงๆเลยดังแล้วทำตัวถูกไหมเนี่ย
ใช่ใช่ เหมือนเดิมหนูก็โก๊ะเหมือนเดิมหนูแบบว่าได้สี่แล้วค่ะ
เวลาที่คนเรียกแบบก้านตองก้านตองอ่ะตตอนนี้คือเป็นยังไง
เป็นยังไง
สวัสดีค่ะเลยค่ะแล้วก็แบบว่าเขาไม่ขอถ่ายแต่ถ่ายไหมคะ จริงคือบางคนเขาแบบไม่ถ่ายรูปนะถ่ายกับหนูหน่อยอย่างเงี้ยหนูหนูก็เป็นอย่างงี้จริงๆค่ะใช่
อันอันนี้การตองมาจากอะไรอ่ะดอกอ้อพี่สาว
มามาจากบ้าน ไม่
ไม่
หมายหมายถึงมาจากอะไรคะ
ก้านตองจะเอาใช่ไหม
ไม่ใช่ชื่อชื่อ
ชื่อก้านตองมาจากไหน
อ๋อ โอเคหนูหนูรู้ว่าพี่ถามหนูว่ามาจากไหนหนูมาจากบ้าน
ก้านตอง ก้านตองไม่ผิดก้านตองไม่ผิด
ขอโทษค่ะ คำถามพี่ไม่เคลียร์
ก้านตองไม่
ชื่อก้านตองเนี่ยใครเป็นคนแต่งให้หรือว่าชื่ออ๋ออย่างนี้เหรอโอเคค่ะก้านตองลูก
โอเค
เออ
เอ่อ
ชื่อการตองมาจากที่ไหน
ครูสลาแต่งให้ค่ะใช่
อ๋อ
ให้คล้องกับพี่ดอกอ้อ